สวัสดีค่ะทุกคนก็อยู่กับ Newy Crazy เองนะคะ วันนี้เราก็กลับมากับเกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Zoo นั่นเองค่ะ คือช่วงนี้นิวต้องการอะไรที่มันเป็นมีมนะคะ และนิวก็เจอ Bobcat กับหมาดอท มันก็ดูมีมนะ คน8คนถูกจับตัวไว้ หากุญแจสีแดงเพื่อช่วยพวกเขา พวกเขาก็ดูไม่ถูกล้อเลยนะ <laughs> พวกเราปล่อยให้เขาตายได้ไหม <laughs> โอเค หากุญแจสีแดง มีตู้ให้ซ่อน แปลว่า จะมีตัวอะไรไล่เรา คือมันมีสิทธิ์ที่มันจะอยู่ในตู้ เอ๊ะ มีเพื่อนล่วงแล้ว เร็วมาก เดินติดประตู <laughs> ว้าว อันน่าเท่ ข้าเจ้าเดินติดประตูเพื่อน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  ช่วยตู้ช่วยตู้สิ ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย กว่าจะช่วย เพื่อนคานมาอีกคน ขอบคุณ นี่แหละ อ๋อ เออเออเออฮะ <laughs> ขอบคุณมากเพื่อน มันไปยังไงอะ ไปไงเพื่อน อ้าว อ้าว อ๋อทุกคนสิ่งที่รู้คือเกมนี้กระโดดไม่ได้นะคะ แหม่ฉันก็ว่าทำไมฉันกระโดดไม่ติด <laughs> มี sound effect ให้ด้วย <laughs> โอเคฉันคงไม่ต้องใส่ เอ๊ะ เพื่อนเก็บกุญแจกันจะครบแล้ว ไม่ได้ทำอะไรเลย ยังรู้สึกว่า <laughs> ไปดีกว่า อะไรเนี่ย
Surprise, motherfucker.
<laughs> คือมันตามฉันเหรอ โอ้ ที่แท้กล้วยเป็นของแกนี่เอง ฉันคอมพีท คานออกกันงี้เลยเหรอ คน8คนรอดแล้ว พวกเราก็ออกไปข้างนอกกันเถอะ เอ๊ะ แกคิดว่าแกจะไปไหนน่ะ วิ่ง วิ่ง ไปแล้วจ้า เบรกเบรกเบรก เบรกเบรก เบรกโอ้โหนี่ฉันนำเพื่อนเลยนะนี่แน่นี่แน่ ฉันฝึก กลยุทธ์ใหม่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว ไปไหนวะ จบแล้วเหรอ เอ้ย เดี๋ยวนี้ดูเหมือนว่าเราจะอยู่ใต้ดินนะ ทางออก ถูกขังไว้ด้วยเวทมนต์ว้าว เก็บไอเทมเวทมนต์เพื่อทำลายผนึก โอเค ไอเทมเวทมนต์แกเป็นรูปอีโมจิร้องไห้เหรอโอ้ได้เลยจ้ะ ไอ้ชี่ โอเค โอ้ยตัวอะไรเหรอรอบนี้ไม่ใช่หมาแมวแต่เป็น อ้าว โอ้โหเสียงวิ่ง โชคดีนะเพื่อน ในนี้มีอะไรว้าวฉันเห็นอะไร เก็บเก็บเก็บ เก็บมันอยู่ไหนเนาะ อยู่ไหน ตกใจอ่ะโอเคใช่เห็นแล้ว โอเค อีโมจิน่าร้องไห้ โอ้โห ต่อหน้าต่อตาเลยเพื่อน โอ๊ยตาย ตกใจอะไรนักหนา เสียงวิ่ง น่ากลัวใช่ไหม โอ้ย Escape Running Head มาทำอะไรที่นี่ นี่ไม่ใช่ที่ของแก เพื่อนเราเอาหายนะมาฝากเอามันเข้าไม่ได้เหรอ safe zone เหรอ อะไรเนี่ย <laughs> มันเต้นเยอะๆเหรอ โอเค จะบอกแล้วว่ามันติดอยู่ที่ตูดมันอันหนึ่งอะ <laughs> มันติดอยู่ที่ตูดมันอันนึงอะ ฮิวเพื่อน <laughs> ฉกที่ตูด เดี๋ยวเราไปหาที่อื่นก่อนนะเพื่อน เบรกเบรกเบรกอยู่ในนี้แน่เลยนี่ไงมีจริงด้วย โอ๊ย ประตูกวนทีหนู อ้าว แล้วที่ฉันอะ ฉัน <laughs> ยังไม่ได้เอาไปวางเลยนะ โอ้โหเอฟเฟกต์ ผนึกถูกทำลายแล้ว ออกไปกันเถอะ โอ้ฉันนำขบวนเลยมาเพื่อนรัก โอเคจะวิ่งอีกไหม เฮ้ย ยังอยู่อีกเหรอพวกแกนี่มันดูน่าอร่อยชะมัดเลย วิ่งโอเคโอเคโอเค เบรกเบรกเบรก เบรกเบรกวิ่งทีพื้นสนั่นเลยนี่ นี่นี่นี่ นี่วิ่งวิ่งวิ่งเพื่อนฉันเนี่ยเพื่อนอยู่เนาะโอเค ไปไหนต่อ เฮ้ย เดี๋ยวรู้สึกไม่ปลอดภัย โอ้มีไฟไฟไฟมีแต่จ้า โอ้ยน่าร้องไห้ร้องไห้ทำไมหนูตื่นเต้นชะมัดเลยอ่ะ แต่พอดีฉันเล่นอะไรแบบนี้บ่อยอะนะ <laughs> แกไม่ได้กินฉันหรอก <laughs> โอ้ยระเบิด <laughs> ระเบิดเรื่องอะไรอ้าวแล้วไปนอนอะไรตรงนั้นแล้ว
A few minutes later.
พวกเราอยู่ข้างนอกแล้ว มันมีหุบเหวเราออกไปไม่ได้ เก็บไม้เพื่อข้ามไป โอ้ย ตกใจใครใครตัวอะไรที่ไหนยังไงมันอยู่ไหน อ้าย ช้าง มันลิง โอ้โหเสียงฟุตฟิตนั่นมันอะไรกันนะ อันนี้ปะ เออ เพื่อนหลบไป หลบไปเพื่อน ชึบ โอ้ย ตัวอะไร
Hello.
เฮ้ย เก็บมา ฉันโดนดักด้วยแหละโอ้สรุปไม้ก็ยังอยู่กับฉันใช่ไหมโอเคเพื่อนช่วยเราด้วยนะ กระดึบกระดึบเพื่อน
Help me!
เพื่อนช่วยด้วยช่วยตัวสิ
Me!
โอ้ยเพื่อน ช่วยฉันนี่มันยากอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ เออขอบคุณ โอ้ช้าง อ้าวเฮ้ย อะไรเนี่ยเราต้องออกไปไกลกว่านี้ไปหาไม้ให้เจอนะทุกคน นี่ไง เพื่อนหยิบไปเดี๋ยวเราไปหาที่อื่นต่อ เก็บเก็บเก็บ โอเคครบยัง ใกล้เสร็จแล้วนี่ โอเค อ้า ตัวอะไร detect ฉันอะ เจอแล้วหยิบสิ
Hello guys, welcome to my Minecraft Let's Play.
โอ้โห ช้าง ช้าง detect ฉัน โอ้ยอ้าวเพื่อนเพื่อนเราขอโทษเราต้องทิ้งเธอก่อน มานี่มานี่ อยู่ไหนอะ มันอีกกี่แผ่นเนี่ย หนึ่งแผ่น อยู่สายวา โอ้โห โอ้โห แหมวางซะแนบชิดสนิทกรายฉันเจอแล้วเพื่อนไปข้ามกันเถอะ สะพานเสร็จสิ้นแล้วไปกันเถอะ วิ่งใช่ไหม ยังอยู่อีกเหรอสองตัวนี้ ฉันจะไม่ปล่อยให้แกไปไหนได้เด็ดขาด วิ่ง เบรกเบรกเบรก ฉันฝึกวิทยายุทธมาเยอะนี่นี่นี่แหละ ต่อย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 เอ๊ะโอ้โห ฉันนึกว่าทางตันตกใจ โอ้ทำไมรอบนี้เร็วจัง ห้องขาวๆอ่ะ ตาเพื่อนมันคืออะไรกันนะ อะไรวะ ยังไม่จบอีกเหรอ ทางออกมันยังไม่เปิดอะ เราจะทำแกให้เป็นจานที่น่าอร่อยที่สุด ฮ่าฮ่าฮ่า หลบการโจมตีโอ้โห ฉันว่าไอหมาแมวพวกนี้ไม่ธรรมดาแล้วนะ โอ้เกิดลืมไปเกมนี้โดดไม่ได้ โอ้ gosh โอ้ระเบิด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  ตกใส่หัวฉันมันจะตกตรงที่เรายืนอยู่สินะ อะไรอะเคลี้ยงเคลี้ยงซิเคลี้ยงใส่เก่งมากเพื่อน เฮ้ยป๊อป ป๊อป ป๊อปแคทกับหมาดอนมันไม่ธรรมดา มามีอะไรมาอีกล่ะ เอ๊ะอย่าดันระเบิดเพื่อนขอร้อง โอ้ เคลี้ยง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 เพื่อนนี่รับจบตลอดเลยอะเอวาเพื่อน มันตายยัง เอ๊ โอ้ มุมนี้น่าจะรอด มาขนาดนี้ เคลี้ยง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 อี นี่มันไม่น่าเชื่อเลย แกแข็งแกร่งเกินไป อะไรวะ <laughs> โวยวายแล้วก็ไปเฉยเลย ออกไปข้างนอกกันเถอะ โหเลือดเพื่อน <laughs> น่าสงสารจัง ยินดีด้วยคุณรอดแล้ว เย้ เดี๋ยวนะไอ้พวกนี้ที่เราช่วยออกมาปะเดี๋ยวมันไม่ใส่เสื้อผ้าด้วยเดี๋ยว ขอเล่นสักหน่อยนะทุกคน วี เย้ Hello I'm under the water วีโอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Zoo chapter แรกนะคะ เป็นเกมที่ก็ตอบรับความต้องการของนิวดีเพราะว่ามัน มีมากเลย มีมเต็มไปหมดเลย โอเค ถ้าทุกคนอยากให้นิวเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ลาก่อนนะพวก แล้วเจอกันใหม่